มองหน้าหน่อย มองมองหน้าหน่อย
ครับผมอันนี้ผมถามจริงๆได้ไหมอ่ะ
อือหือ
โอ้หลายๆคนก็อยากจะรู้นะ
ไม่ร้องเพลงนะแบมขอร้อง
ไม่ครับผม เดี๋ยวเป็นนะพี่เฟิร์นอายุเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ทำไม
อันนี้คือคำถามเราใช่ปะ
เอาไม่ไม่อันนี้เป็นนะอืมเป็นพี่อยู่แล้วนะครับผมน่าจะอ๋อ
ครับ
มันมีหลายคำถามมากเลยคำถามเดียวมันยากครับพี่อืม
ลองถามดูก่อน ลองถามดูก่อน
แล้วต่อหน้าทุกคนอย่างนี้เลย หูแดงไหม
แดงมาก
ขอโทษขอโทษพี่
โอ้ได้ได้ได้
ผมผมผมไม่ได้เป็นคนแบบ แบบเจ๊งอะไรขนาดนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนท้ายก็ได้เอามาถามถาม
เออ พี่ พี่เคยชอบผู้ชายแบบไหนนะ เพื่อนำไปพัฒนาตัวเองในอนาคต
โอ้ยคำถามถามยากซะด้วย
ไม่ก็สเปคอะไรก็ได้
เป็นคนไม่มีสเปคเลย คือรู้สึกว่าถ้ามันใช่ มันพรหมลิขิตมันก็คงจะใช่อะไรประมาณนั้น
นี้ตั้งแต่พี่ไม่โลลงจนถึงสีจันทร์นี่ผมว่ามันก็พรหมลิขิตแล้ว พี่เฟิร์น